ถ้าพูดถึงเรื่องของภาคการลงทุนในช่วงของปลายปีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของภาคของการที่จะมีกองทุนต่างๆเนี่ยนะครับ หลั่งไหลเข้ามานะครับเพื่อที่จะว่ามาดูกันนะครับว่าใครเนี่ยต้องการสิทธิ์เรื่องของการลดหย่อนภาษีในรูปแบบไหนนะครับเงินเนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนนี้เนี่ยนะครับทำให้ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะประคองขึ้นไปได้แต่ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ2จนถึง3วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าหุ้นไทยเนี่ยนะครับหลุด 1,400 จุดลงมามีหลากหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของหุ้นในกลุ่มเจ้าสัวเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นตัวกดตลาดลงไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับในการแรงซื้อเข้ากองทุนมาในช่วงของปลายปีเนี่ยในเรื่องของลดหย่อนภาษีมันจะสามารถช่วยดันตลาดกลับมาได้หรือไม่นะครับตอนนี้เนี่ยพอหลุดไปแล้วเนี่ยนะครับจะกลับมายืนเหนือ 1,400 จุดได้หรือเปล่าแล้วสาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับมาจากปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวหรือไม่แล้วปี 2568 เนี่ยนะครับ หุ้นการลงทุนเนี่ยนะครับจะเป็นขาขึ้นหรือยังคงเป็นขาลงต่อวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับกับทางพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ผู้บริหารสูงสุดด้านการตลาดบล. CGS International สวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับแม่ใจแบบแป้วๆกันไปเลยนะปลายปีตอนแรกเนี่ยตั้งไว้แหละว่าแหมตอนแรกจะไปทดสอบอยู่ที่ 1,500 จุดแต่ดูทรงไม่ดีมาตั้งแต่ช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับแล้วก็มา drop ลงตกลงในตอนช่วงประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีข่าวนะในหุ้นกลุ่มของทางเจ้าสัวเองเนี่ยนะครับปรากฏว่าร่วงลงมีความกังวลเรื่องของธรรมาภิบาลด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็มองว่าเอ๊ะมันจะเป็นผลกระทบ
ครับ
shock effect ในระยะสั้นๆหรือไม่อย่างไรหรือว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคือทางกลุ่มเองเนี่ยเขามีกลยุทธ์ในการลงทุนมองว่าจะสร้างผลกำไรให้กับทางกลุ่มได้หรือไม่แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการชี้แจงต่อไปนะครับพี่เปียกมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ก่อนไปประเด็นตัวตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ผมอัปเดตตลาดหุ้นโลกให้นิดนึงนะครับ
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์เนี่ย ลบไป 1,100 จุดนะครับ
ครับ
วันนี้ที่ตลาดทางฝั่งอเมริกาเมื่อคืนเนี่ย อาการไม่ค่อยดี สัญญาณกราฟ ถือว่ามีคนขายหนักเลย
ครับ
แล้วก็เช้านี้ที่ตลาดญี่ปุ่นก็เปิดติดลบไปประมาณสัก 2-3% ได้
มาจากเรื่องอะไรฮะดอกเบี้ยไหม
อันนี้ ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คข้อมูลนะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือเป็นโชคดีอย่างที่พี่หมูจะซื้อหุ้นเมื่อวานเนี่ยจะซื้อกองทุนเมื่อวานเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะรอได้ นะไม่ต้องรีบร้อนมากนักแล้วเพราะว่าตอนนี้เดิมเรามองว่าอเมริกาน่าจะดีแต่ว่าสัญญาณแบบนี้ไม่ดี เพราะนั้นก็ใจเย็นๆในช่วงของคนที่จะเก็บกองทุนภาษีก็มีเวลาละเวลานั่งกรองข่าวอะไรมาคงจะไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้ละ
ครับ ครับ คือตอน
อันนี้มาถึงเมืองไทยครับ เมืองไทยเนี่ย จริงๆเนี่ยในปีนี้เป็นปีแห่งความเชื่อมั่นนะ
ครับ
ความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นมันโดนทำลายไปหลายกรณีมากๆเลย กรณีหุ้นมอหุ้นสตาร์ซึ่งเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ความเชื่อมั่น ในการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยเนี่ยมันลดลง แล้วก็มาต่อด้วยกรณี EA แล้วก็กรณีท็อป ที่มีปัญหากับผู้บริหารเกาหลีนะครับไอ้ตัวที่ผู้รับเหมาเกาหลีก็ยังจบไม่ลงนะครับ
ครับ
ปูนใหญ่ที่ไปลงทุนในปิโตรเคมีแล้วมีปัญหาหลาย สักบริษัทสองบริษัทผมจำชื่อไม่ได้นะ ล่าสุดก็คือตัว CP Extra กลุ่มหรือเครือใน CP ทั้งหมดเนี่ยเงินลงทุนเข้าไป ในบริษัทในเครือของเขานะครับ เป็นโครงการ Mixed Use อยู่แถวถนนบางนาตราด
ครับ
เป็นโครงการขนาดใหญ่มากนะประมาณ ไอ้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยคือใหญ่กว่าวันแบงคอกครับ
วันแบงคอก ก็คือ
ใหญ่กว่า
ภายใต้การบริหารงานของทาง MQDC นะ The Forestier แต่ว่าเขาก็แตกออกมาเป็นหลายส่วนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ไซส์เป็นไซส์ใหญ่มากแล้วก็ผมผ่านไปก็ยังก็กำลังดำเนินการอยู่อะยังไม่เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างมากนะก็คือขึ้นเป็นคอนโดบ้างเป็นอะไรบ้างแต่ว่า
ครับ
ก็มี question mark สำหรับคนที่ผมก็อยู่แถวนี้นะผมก็อยู่แถวศรีนครินทร์เนี่ยผมก็สงสัยนิดนึงว่าโครงการนี้มันดูเงียบๆอะ
ครับ
แล้วมันดูแบบไม่ค่อยน่าสนใจในความเห็นส่วนตัวของผมนะ
ดูนิ่งๆมาหลายปีแล้ว อืม
แล้วก็มีกระบวนการการเข้าไปซื้อแล้วก็ตัว บริษัทนี้ก็ออกหุ้นกู้ แมกโนเลียเนี่ยก็ออกหุ้นกู้อัตราดอกเบี้ยสูงพอสมควร
ครับ
ในกลุ่ม property ซึ่งถ้าการออกดอกเบี้ยกลุ่มสูงๆเนี่ยหมายความว่าอาจจะ คือต้องการเงินนิดนึงอ่ะ
อืม
อันนี้เป็น question mark หลายๆตัวเวลา CP Extra ตัดสินใจเอาเงินเข้าไปลงทุนในเนี้ยประมาณ 9,000 ล้านซึ่งจริงๆมันไม่ได้เยอะ ยอดขายเขาเป็นแสนล้านอาจจะลงไม่เกิน 10% เนี่ย
ครับ
มันก็มี question mark เรื่องธรรมาภิบาล ว่าเอ๊ะตกลงการตัดสินใจลงทุนแต่ละครั้งเนี่ย ดูละเอียดแล้วใช่ไหม หรือว่าเอาเฉพาะ พวกพ้องอ่ะ อันนี้คือธรรมาภิบาลเนาะ คนที่ไม่ได้ผมเห็นคนเดียวนะกองทุนกับฝรั่ง2 วันหลังจากประกาศข่าว ขายทั้ง2 วันเลย ขายคู่เนี้ยบริษัท CP ทั้งเครือเลย
ครับ
แต่นี้มันก็ลามไปอยู่เพราะมันเป็นไซส์ขนาดใหญ่
หุ้นตัวใหญ่ด้วยแหละ <laughs> ในกลุ่มนี้นะ
มันเป็นหุ้นขนาดใหญ่มันก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยมัน
ครับ
ลงต่ำกว่า 1,400 นะณขณะนี้ลงต่ำกว่า
อืม
1,400 นะ ซึ่งระดับ 1,400 เนี่ยเป็นระดับ สำคัญมากในเชิงเทคนิคนะก็คือมันเป็นระดับ นรกกับสวรรค์เลย
ครับ
ยืนเหนือ 1,400 ได้ อาจจะเป็นมีโอกาสจะเป็นขาขึ้น ในปีต่อไป ใน6 เดือนข้างหน้า แต่ถ้ายืนเหนือ 1,400 ไม่ได้ ในทางเทคนิคแล้วมองว่าตลาดอาจจะเป็นขาลงในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568
ผมเป็นตัวตัดสินเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถขึ้นไปเกิน
ในทางเทค
1,400 ได้อยู่เลย
ครับครับ
ยังพยายามทดสอบอยู่เมื่อวานนี้นะ
ครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็คุยเรื่องอเมริกาที่มันติดลบเยอะเมื่อคืน
ครับ
อย่างนี้ยิ่งข้าม 1,400 ยากนะ คือตอนนี้องค์ประกอบครบเลย ที่จะทำให้ตลาดหุ้นในครึ่งปีแรก ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อื
ที่ยังไม่รวมLTF
ม
ที่จะครบกำหนดในปีหน้าเป็นปีสุดท้ายของเขานะ
ครับ
คือทุกเงินทุกบาททุกสตางค์สามารถขายได้ปีหน้า
อันนี้คือระเบิดอีกลูกหนึ่งตอนช่วงต้นปี
ระเบิดอีกลูกหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
ระเบิดอีกลูกหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็ยังมีประเด็น FOMC หรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ
ครับ
ที่เขาจะขึ้นภาษี สั่งให้บริษัทไอ้ประเทศเราเนี่ยขึ้นภาษีไอ้ใดที่มันต่ำกว่า 15% ให้ขึ้นไปที่ 15%
ฮะ OECD ภาษี OECD
OECD ตัวที่ OECD
ครับ อืม
อันนี้จะเห็นว่าที่พูดมานี่ไม่มีข่าวบวกเลย แล้วก็ประเทศไทยเองตัวนี้แบงก์ชาติต้องอ่านในคอมเมนต์ของแบงก์ชาติที่มีต่อเศรษฐกิจไทยก็ ยังมองว่าเวลาที่ผลกระทบจากทรัมป์
ครับ
น่าจะรุนแรงพอสมควร แต่ว่าเขายังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งนะเขายังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งต้องรอหลังวันที่ 20 มกราคม
ครับ
แล้วเขาจะประกาศอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยบ้าง ตอนนี้ตลาดทั้งอาเซียนลงหมดนะ
อืม ฮะ
ยกเว้นสิงคโปร์ยกเว้นสิงคโปร์
โอ้เท่าที่ดูนี่มีปัจจัยลบหมดเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นภาพรวมโดยรวมอ่ะ ภาพได้เพราะผมเรียนตามตรงว่าตอนนี้วันหลุด 1,400 ปั๊บในฐานะที่ผมดูกราฟ ด้วยแล้วก็ดูภาพรวมด้วยผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
ครับ อืมอืมอืม
เมื่อไม่สบายใจเท่าไหร่ก็จะเหลือเฉพาะการลงทุนระยะยาวเท่านั้นในกรณีที่หุ้นมันลงมาลึกเกินไป แล้วเรามองว่ามันน่าจะทยอยซื้อได้
ครับ
เราก็จะทยอยซื้อแต่ว่าเป็นการทยอยซื้อไม่ได้การซื้อแบบเต็มไม้อะไรมากนัก
อืมอืม
การเก็งกำไรเนี่ยจะหายไประดับหนึ่งเลย จะเหลือเป็นการเก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็กเท่านั้น ก็คือเฉพาะคนที่มีเงินในประเทศเราเนี่ยเรียกว่ารายใหญ่ในประเทศเขาเล่นกัน ก็จะมีให้เล่น
ครับ
2-3 ตัวณขณะนี้สถานการณ์โดยรวมเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนรายย่อยทั่วไปหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่ต้องการที่จะลดหย่อนภาษีต่างๆเนี่ยในช่วงนี้ในช่วงของปลายปีเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการลงเงินเข้าไปนะทีนี้เนี่ยตามกองทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทางไทย
ครับ
ESG SSF นะครับหรือว่า RMF เองเนี่ยนะครับจะต้องใช้จังหวะในการที่จะใส่เงินเข้าไปเนี่ยในช่วงปลายปีตอนช่วงไหนอย่างไรกันบ้างเพราะว่าไม่รู้จะจบตอนช่วงเวลาไหนนะฮะเพราะว่าเหลือเวลาก็อีกไม่นานแล้ว
ครับ อันนี้ตัว RMF เนี่ยมันสามารถลงทุนต่างประเทศได้
ครับ
ลงทุนในทรัพย์สินอื่นได้ทองคำหรืออะไรก็ตาม ตัว SSF ก็ลงได้เหมือนกัน ก็แนะนำให้คู่นี้หนีไปลงทุนต่างประเทศซะ มันก็จะเหลือไทย ESG เนี่ยซึ่งหนีไม่ออกจะต้องลงทุนในหุ้นไทยหรือไม่ก็ตราสารหนี้ไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็โดยบังคับว่าต้องลงในเมืองไทยก็ให้เลือกกองทุนที่เขาสามารถสวิชได้เป็นตราสารหนี้30เป็นกองทุนเป็นหุ้น70อย่างเงี้ยอาจจะปลอดภัยครับ
ครับ ทีนี้พูดถึงตัวหุ้นในกลุ่มเจ้าสัวเนี่ยอย่างที่บอกไปในเครือของทาง CP เองเนี่ยนะครับ 3-4 ตัวนะคือตอนนี้คือก็ล่วงลงมาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
CP Acta ทาง CPO นะแล้วก็ทางฝั่งของ CPF ด้วยเช่นกันแล้วก็จริงๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือ True เองเนี่ยนะครับมีปัจจัยที่เข้ามาเสริมนะกรณีที่ทางศาลเองเนี่ยนะครับมีคำวินิจฉัยออกมาก็ทำให้หุ้น
ครับ
True เมื่อวานนี้เนี่ยก็ร่วงลงไปพอสมควรนี่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวในระดับสั้นๆที่ผมพูดถึงเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็มี Market Cap ค่อนข้างที่จะพอสมควรเนี่ยนะฮะคือมันจะหยุดแต่เพียงเท่านี้หรือว่าอาจจะลากยาวไปอีกสักระยะหนึ่งครับกับผลกระทบที่เกิดขึ้น
เนื่องจากโครงสร้างการซื้อของหุ้นพวกนี้มันจะต้องเป็นการซื้อจากกองทุนในประเทศ แล้วก็นักทุนจากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเป็นขายทั้งคู่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของหุ้น CP Extra CPO หรือ True เนี่ย ผมว่ายากพอสมควร จึงไม่จำเป็นต้องซื้อภายในปีนี้ อาจจะต้องรอสักพักรอแถวๆมกราเดี๋ยวให้สถานการณ์มันนิ่งหรือแรงขายจากกองทุนมีไม่มากแล้วเนี่ย
อืม
ก็ค่อยซื้อก็น่าจะทันครับไม่ต้องรีบครับซื้อได้แต่ไม่ต้องรีบครับ
ครับ ต่างชาติเขาจะเข้ามาไหม <laughs> ต้องรอนานแค่ไหนครับเพราะตอนนี้มีการเทขายออกไปอะนะ
โอ้ เป็นการเทขายที่ไม่ซื้อคืนด้วย
ครับ
เราดูจากบำรุงราษฎร์ดูจากโรงพยาบาลกรุงเทพดูจากหุ้นใหญ่ๆหุ้นท็อปหุ้นปตท.สผ.อะไรเงี้ยครับ รอบนี้ฝรั่งซื้อขายแบบไม่รับคืน
ครับ
ก็เหนื่อยครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ปีนึงเนี่ยเขาจะกลับมาครั้งหนึ่งนะ ปีที่แล้วเขาก็กลับมาครั้งหนึ่งนะช่วงประมาณเดือน ตุลากันยาตุลา
ครับ
ปีนี้ก็จะกลับมาครั้งหนึ่งแต่ว่า ฝ่ายวิเคราะห์ผมประเมินว่าน่าจะเป็นครึ่งปีหลังของปี68ไม่ใช่ครึ่งปีหลัง
ครับ นโยบายพวกเศรษฐกิจต่างๆที่รัฐบาลจะออกมานี่จะช่วยได้ไหมครับ
คืออย่างแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศหรือว่า ใน fund manager ต่างประเทศเขามองว่ามันเหมือนไม่ได้ประโยชน์มากนะ อย่างที่เราให้เกรดรัฐบาลไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็พอได้แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมาก
ได้ ครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้นที่จะผลักดันตลาดกลับขึ้นมานะครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับ พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะครับผู้บริหารสูงสุดด้านการตลาดบล. CGS International นะครับที่ให้ข้อมูลไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูบริบทภาพรวมทั้งหมดนอกจากหุ้นของทางกลุ่มเจ้าสัวเองเนี่ยนะครับมีหลายปัจจัยที่อาจจะเข้ามากระทบโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปัจจัยลบนะครับก็มองว่าอาจจะต้องจับจังหวะในเรื่องของการลงทุนนะหรือว่าใครที่จะซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูกันให้ดีนะครับรวมทั้งปีหน้าเองเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่ช่วงของต้นปีเนี่ยแนวโน้มก็อาจจะยังคงเป็นขาลงต่อนะครับต่างชาติเนี่ยมีการเทขายออกไปด้วยเช่นกัน